ก็ทุ่งนาอีกแล้วค่ะ หน้านี้ดูข้าวกำลังตั้งท้อง เราก็มาเดินสำรวจดู ต้นมะตูมจ้ะพี่น้อง ต้นบ่ใหญ่เลยจ้ะ นี่มะตูม ต้นบ่ใหญ่บ่สูง กำลังเป็นหน่วยจ้ะ นี่ลูกของเพิ่น ใช่ล่ะ เอาจะบ่เห็นหน่วยเลยเด้บาดทางนี้เพิ่นย้อนแสงเนาะจ้ะ มาทางพี่ นี่ ลูกเพิ่น ลูกมะตูมนะคะ ก็เป็นหลายลูกอยู่ แต่เนื่องจากว่าใบสีเขียวเนาะ ทำให้เราไม่ค่อยเห็น ต้องหน้าแล้งใบร่วง เขาจะเห็นแต่ลูก หอยอนตูนเอ็นเตนอยู่จ้ะพี่น้อง นี่คือต้นมะตูม นี่เห็ดเผาะแตกโพ่นเบิดพี่น้อง บ่ได้มาหาเพิ่นทางนี้เนาะ นี่เต็มหนึ่งจ้ะ โอ้ย ตอนเพิ่นออกไม่ได้มาหานะจ๊ะ เราบ่ค่อยได้มาเนาะ หน้านี่ หน้าญาติพี่น้องกันอยู่เลยจ้ะ ก่อนเคยมาเฮ็ดหน้าที่เพิ่น แต่ปีนี้ดูสิคะ เราไม่ได้มาเห็ดเราก็ไม่ได้มาหา เตียกเตียนเลี่ยนมางเบิดพี่น้องมีแต่เห็ดเผาะเด้นี่ เสียดาย แต่ก่อนก็หาอยู่แถวนี้เลยจ้ะเพิ่นออก เพิ่นก็ย้ายเปลี่ยนหมองไปเรื่อยๆจ้ะ ที่เห็ดเผาะ เห็นแต่กระซ่าเพิ่นเต็มคันนาเยอะแยะเลย ก็มีเห็ดเผาะ ปีนี้เราไม่ได้มาทำนาตรงนี้ แต่ก็ยังมีเขาเหืออยู่ด้วยจ้ะ มันก็เกิดขึ้นมาล้อมมาแล้มอยู่ค่ะคุณ ตรงกลางๆก็มีอยู่ ย่างทั่วป่าพี่น้อง มาพ้อ มาพ้อว่าสิออกเห็ดเผิ้งเด้อจ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง กินได้นี่ล่ะ แกงแซ่บอยู่ จะออกเฮิ่นๆ น้อยนึงจ้ะ โอ้ย เห็ดไคได้คือเก่าพี่น้อง ดอกสวยๆ ดอกอันนี้ เพิ่นเป็นอันปลายฤดูเนาะ เพิ่นจะวายแล้ว เพิ่นก็ดอกบ่ค่อยใหญ่จ้ะ อันนี้เห็ดไคใหญ่เลยจ้ะ เป็นเห็ดปวกน้ำฝนดอกหนึ่งจ้ะ ปวกน้ำฝน ไปปนร่วมกันกับเห็ดไค ไม่มา ไม่ได้มาสองวันเน่าสิคะ โอ้ย แต่เสียดาย ไคไว้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะ สิได้ดอกเดียวนี่ล่ะ มีธุระสองวันนี้ก็เลยไม่ได้มาจ้ะพี่น้อง เห็ดไค เห็ดไค โอ้ ร้อนขึ้นหอมห่วยๆ นี่พี่น้อง กลิ่นเฉพาะตัวของเพิ่นนะคะ เห็ดไคนี่ โอ้ย ดอกบักใหญ่ทั่วฟ้าบานยังหลงเหลือพี่น้อง เห็ดไคเมืองเมืองเมือง ดอกใหญ่มาก ดูฝ่ามือ นี่ขนาดกลางแล้วนะ <laughs> ฝ่ามือ โอ้ย ใหญ่โพดใหญ่เหลือหรอกท่าน เมื่อวานมาพอดี วันนี้ก็เลยบานหนีป๋า เห็ดไค เห็ดตะไค ขา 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 โอ้ย นี่กะบัง มีซ่อนอยู่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่คือกัน เห็ดไค เห็ดตะไค ขาใหญ่เหมือนกันนะคะนี่ ไอ้ซ้ำนี่ละพี่น้อง นี่นี่ สามสี่ดอก ห้าดอก พอป่นนะคะ ไค ไค เห็ดไค ไง